สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับในงานมหกรรมวัฒนธรรมรัตนโกสินทร์ใต้ร่มพระบารมี 234 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 เมษายนนะครับเพื่อให้ชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะครับได้มาร่วมงานในครั้งนี้ และก็เพื่อเป็นการน้อมระลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ องค์ประถมกษัตริย์ในราชวงศ์จักรีก็คือพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์จักรีนะครับที่ได้สถาปนากรุงเทพมหานครหรือกรุงรัตนโกสินทร์มาเป็นเวลา 230 ปีนะครับบรรยากาศที่มีการร่วมงานในวันนี้จะเห็นว่ามีกิจกรรมหลากหลายนะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเวทีกลางนะครับมีการแสดงพื้นบ้านกลองยาวบนเวทีนะครับแล้วก็ผู้เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้นะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับมากันเป็นจำนวนมากนะครับ รอบสนามหลวงก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนิทรรศการนะครับกิจกรรมในส่วนของโซนต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับอาเซียนและ ทั่วไปรอบสนามหลวงก็มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ในสินค้าทางวัฒนธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารเครื่องประดับเครื่องใช้ต่างๆในราคาที่ย่อมเยานะครับเป็นการแสดงออกทางวัฒนธรรมครับและที่สำคัญที่เห็นอยู่ในขณะนี้เรื่องของว่าวนะครับที่หลากสไตล์มีการจัดเล่นว่าวนะครับสวยงามบนท้องฟ้าที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับช่วงเย็นของวันนี้วันสุดท้ายของงานมหกรรมวัฒนธรรมรัตนโกสินทร์นะครับสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับบนท้องฟ้าในขณะนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมปกตินะครับที่มีการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแต่ละครั้งนะครับความสวยงามตรงนี้นะครับก็จะหาชมได้ในบริเวณนี้เป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับนี่คือบรรยากาศการเข้าร่วมงานมหกรรมวัฒนธรรมรัตนโกสินทร์ใต้ร่มพระบารมี 234 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ปี 2559 พิเครายงานครับ